สวัสดีครับ ผมช่างวัชครับกะ มื้อนี้ สิมาเจาะปิดท้ายเจาะ ใส่ชุดใส่เซาะร่องใส่อะไรครับใส่งานวงจร เฮาก็สิวิธีเฮ็ดผมก็สิเฮ็ดแบบมาก่อน ผมสิเฮ็ดแบบตัวนี้สิเป็นแบบใน หลังจากนี้หลังจากเฮาเจาะไปแล้วนี่เฮาสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่งครับเพื่อเฮ็ดแบบฝา แต่ว่าเฮ็ดนี่ ผมแนะนำให้เฮ็ดฝาในก่อนคือว่าไอ้ เซาะข้างในก่อนครับเพราะว่าคันเฮาเฮ็ดฝามันสิเฮ็ดง่ายคันเฮาเจาะฝาก่อนแล้วไปเฮ็ดข้างในมันสิยากหน่อยหนึงแต่นี่คือง่ายสุด ผมก็จะแบบที่ผมเฮ็ดเนี่ย มาติดใส่กับ body เฮาสิเจาะสิได้เฮาติดไปเลยครับ สมมุติว่าผมเจาะแล้ว ผมก็สิเอาแบบเก่าเนี่ย ไปขยายครับผมจะใช้แบบเดียวเลยเอาไปขยายให้มันใหญ่เพื่อทำฝา แต่เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเอา ไอ้ร่องในก่อน ร่องในผมก็สิ ติดแบบติดหยังให้เรียบร้อยครับเบิ่งระยะให้ดีแล้วก็สิติดกาว ง่ายๆครับบ่มีหยังยาก คันเฮ็ดเลย แต่ว่าคันเบิ่งแล้วบ่เฮ็ดน่ะยากแน่ครับ หลังจากติดแล้วสิได้ประมาณนี้ นี่ครับ ผมก็สิใส่เราเตอร์แลนเราเตอร์แลนเนี่ยแลนคือว่าช่วงนี้นี่คว้านออกให้หมดเลยครับ ก็สิเหลือประมาณ5 มิล เขาก็สิเจาะ ใส่วางตำแหน่ง volume tone สำหรับตัวนี้นี่สเปคเพิ่นให้มาเป็น volume tone แล้วก็เป็น selector 3ทาง ผมก็เฮ็ดตามสเปคครับ ตอนนี้ก็ กาวแห้งเรียบร้อยได้เวลาลุยครับไปเบิ่งกันเลยครับ หลังจากเจาะเข้าไปสุดดอกครับ มันบ่ถึงแล้วเฮาแกะแบบออกเลย ผมแกะแบบออก ว่าดอกมันสั้น ดอกมันสั้นครับหลังจากแกะแบบมันก็สิเพิ่มบีได้น้อยนึงกินได้อีกน้อยนึง หลังจาก เจาะ เรียบร้อย วัดระยะความลึกก็สิได้งานประมาณนี้ ขั้นตอนจากนี้ก็สิเป็นการเจาะฝาครับบัดนี้ผมก็สิ เอาแบบเก่านี่แหละ ทะลวงแบบเปิดขอบให้มันใหญ่กว่าเก่าครับเปิดขอบออกเนี่ย ผมจะตัดขอบ ให้มันใหญ่กว่าเก่าบัดนี้ เพื่อที่จะเป็นฝา ก็สิเอามาใส่หม่องเก่านี่แหละครับ เจาะเพื่อเฮ็ดฝาปิดบัดนี้ เดี๋ยวติดตาม กันครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ไปทะลวงแบบวังหันไม้เรียบร้อยครับ ได้ประมาณนี้ ก็สิเอามาติดลงซื้อนี่เฮ็ดฝาครับ บัดนี้ คันเฮาเจาะชุดในก่อนมันสิง่าย นี่ขั้นตอนง่ายๆครับเฮ็ดให้เบิ่งขั้นตอนง่ายๆ บ่ได้ยากครับ คันลงมือเฮ็ด ติดกาว ติดแบบให้เรียบร้อย ติดเรียบร้อยรอแห้ง ทะลวงข้าวเดียวจบ ก็สิเป็น พร้อมฝาครับ อีกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวรอทะลวงเลย ยิงยาวไปเลยนะพี่ ไม่ต้องมีละ เอา แห้งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจัดการเลย เอาแบบชิวๆไปเลยมานี่ง่ายๆ รอบเดียวน่าสิจบครับ เรียบร้อยครับ กะสิได้ฝาหลัง แล้วก็สิเซาะชุดนี้ บัดนี้ก็สิ เฮาก็วัดจากข้างหน้ามาครับ เจาะใส่สำหรับใส่งานวงจร กะสำหรับคลิปนี้เป็นการเจาะเซาะร่องใส่อะไหล่วงจร สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ก็สิกลายเป็นการแต่งเคิร์ฟครับ คลิปนี้ก็เสร็จขั้นตอนแค่นี้ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ช่องไว้นำครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ